สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้นะคะทิปก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนาะที่อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะเวลาที่เพื่อนๆเห็นพวกบรรดาพริตตี้หรือว่าจะเป็น คนที่เขาแต่งงานอะไรประมาณนี้ค่ะทำไมผิวถึงขาวจังทำไมถึงดูมีออร่าถึงไบรท์ขนาดนั้น วันนี้นะคะทิปจะมาคลายข้อสงสัยให้เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดมากมายนะคะ ที่ช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยขาวอย่างทันใจเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งการฉีดยา การกินกลูตาไทโอนหรือกินเท่าไหร่เมื่อไหร่จะขาวกินไปหมดกี่แผงแล้วเสียเงินไปเท่าไหร่ทำไมไม่ขาวนะคะ แต่วันนี้เนี่ยตัวนี้ช่วยได้ค่ะ เพื่อนๆจะไปงานอยากขาวได้ขาวได้ทันใจเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของนี่ค่ะ เห็นไหม รูปร่างแพ็กเกจน่ารักด้วยสีม่วงตัวนี้ของ Baby Kiss Thailand นะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือชื่อผลิตภัณฑ์ Baby Kiss ค่ะ แต่ไอ้ Baby Kiss Thailand เนี่ยก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ IG เนาะ เหมือนจะมีคนมา ก็คือเป็น IG ของเขานะคะ เพื่อนๆสามารถ follow ได้เนาะชื่อ Baby Kiss Thailand หรือว่าจะแอดไลน์ไปเพื่อสอบถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็แอดไลน์ไปได้ที่ Baby Kiss Thailand เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Snow White ค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันขาว ขาวเหมือนหิมะ ประมาณนั้นเนาะ ค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยคือทิปได้ลองใช้แล้ว แล้วก็มีคนทักว่าไปทำอะไรมา ไปฉีดผิวมาหรือเปล่า ทำไมเดี๋ยวนี้ขาวจัง เปล่าเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวนี้เลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูในส่วนของเนื้อครีม เนื้อครีมมันนะคะ จะเป็นสีม่วง ม่วง นี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อครีมมันนะคะ จะทาให้ดู ว่ามันขาวขึ้นยังไง อันนี้ นะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้เปรียบเทียบมือสองข้างเนาะ แล้วจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก ตัวนี้เนี่ยคือกลิ่นมันคล้ายๆจะเหมือนกับบลูเบอร์รี่เหมือนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือทาเสร็จแล้ว อันนี้เอาเฉพาะมือนะ คือทาได้ง่ายมาก แล้วก็คือทิปเป็นคนที่ขนแขนค่อนข้างเยอะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะทาแขนทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยลองใช้มาหลายตัวแล้วนะ ไอ้เกี่ยวกับไอ้ตัวทาแล้วให้ผิวขาวเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าเราทาแล้วเนี่ย คือมันจะขาวแค่แบบ ช่วงแบบที่เราทาอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าในตัวของมันเองเนี่ย มันจะมีบอกเลยว่าส่วนในตัวของมันเองนะ เดี๋ยวขออ่านนิดนึงเนาะ ตัวของมันเองเนี่ย มันบอกว่าเป็น BB Body Lotion สูตรขาวขึ้นทันที ที่ทาถึง 5 ระดับค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันผสม shimmer เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ก็คือทาแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยจะขาวเปล่งประกาย ไม่รู้อันนี้เพื่อนๆจะพอมองเห็นไหม แต่เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย คือมันขาวขึ้นอะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผิวจะเนียน แล้วตัวนี้เนี่ย มันมีส่วนผสมของสารกันแดดด้วยนะคะ SPF 30 PA บวกบวกบวก นะคะ ในส่วนผสมของมันเนี่ย ก็จะมีเบอร์รี่ นี่กลิ่นมันถึงหอมเหมือนเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ Q10 CoQ10 10 เพื่อนๆก็พอจะทราบถึงคุณสมบัติของ CoQ10 10 แล้วเนาะว่ามันช่วยในเรื่องของ ความขาวใส ความที่แบบ ดูเต่งตึง ไม่ดูแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือดีจริงๆ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ เวลาไปออกงานหรือว่าวันไหนมีเดทกับหนุ่มๆนะคะ คือทาตัวนี้แล้วเนี่ยจะบอกว่าหนุ่มๆจับไม่ได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยทาผิว แล้วที่สำคัญนะคะ มันกันน้ำด้วยเนาะ ต่อให้ไป เล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าออกไปช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ทาออกไปแล้วแบบโอ้โห บางคนใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวแล้ว ทาไปปุ๊บเนี่ยไปโดนฝนตัวลอกเลยเป็นด่างๆอะไรเงี้ย แต่ confirm ว่าตัวนี้ไม่ลอกจริงๆนะคะ ขอยืนยันและ confirm ว่าใช้ดีจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆให้ลองใช้ดูนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณา แล้วก็ไม่ได้ขายสินค้าเองด้วย ก็คือที่รู้จักตัวนี้เนี่ยก็คือดูตาม Socialcam แล้วก็มีเน็ตไอดอลนะคะ ที่เขามารีวิวมาแนะนำ แล้วก็เลยลองซื้อมาลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าโอเคมันดีจริงๆ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ ก็ เดี๋ยวบอกอีกทีเนาะ ก็ ลอง follow นะคะ IG Baby Kiss Thailand นะคะ LINE เขาก็ ID Baby Kiss Thailand เหมือนกัน เข้าไปในนั้นเนี่ยก็คือจะมีน้องแคทเธอรีนนะคะ เขาก็จะมารีวิวมาโพสต์ผลิตภัณฑ์หลายๆตัว ทั้งในเรื่องของ BBCC หรือแม้จะเป็นครีมกันแดดลิป หรือว่าเป็นอาหารเสริมบำรุงผิว คือใน IG นั้นก็คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้ก็ หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มันไม่ยอมไปอ่ะ ไปก่อนนะ